สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกเพชรยินดีครับ ประมาณครับมาคู่ที่1ครับ ด่วน99ครับทอแทนไทยครับพบกับสั่งฟ้าครับนอนวัดยิมครับ เอามาดูทางด้านของด่วน99ก่อนเลยครับเป็นมวยบู๊ครับเตะขาต่อยหมัดมวยเข่าเปิดเกมครับเตะขาต่อยหมัดแรงๆครับบู๊ดุดันครับปลายแข็งแกร่งมากครับ ชกสนุกครับสำหรับด่วน99ครับ เอามาดูทางด้านของ ฝั่งฟ้าครับเป็นมวยขวาครับ มวยขวาฝีมือครบเครื่องจับจังหวะฝีมือครบเครื่องได้ดีสาดแข้งขวางหน้าเป็นไล่แขนหักแทงดีๆครับเหลี่ยมเชิง โอ้รวดเร็วครับสำหรับเชิงมวยของฝั่งฟ้านี่ทำได้ดีครับพวกเหลี่ยมเชิงมวยฉลาดหลักแหลมครับ คู่นี้นะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบไปที่ด่วน99ครับทอแทนไทยครับผมว่าไฟนี้ด่วน99น่าจะมาดีกว่าครับ มาต่อเลยครับคู่ที่2ครับ เหนือธรณีครับจิตรเมืองนนท์ครับพบกับจิ๊กซอว์ออโต้อาวันครับ มาดูทางด้านของเหนือธรณีครับมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายครับเหลี่ยมเข่าหักแทงแรงๆครับมันหนักมากศอกโคตรคมครับเก๋าเกมมากครับสำหรับเหนือธรณีครับ เอามาดูทางด้านของจิ๊กซอว์บ้างครับเป็นมวยบู๊ครับเตะขาต่อยหมัดครับมวยบู๊มวยขวาฝีมือครบเครื่องครับสาดแข้งปั้มตีดีๆครับ แข็งแกร่งครับขวางหน้าดีครับฟันศอกแรงรวดเร็วลูกเล่นเยอะครับหนักทุกดอกหนักทุกลูกแน่นอนสำหรับจิ๊กซอว์ครับ คู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบไปที่เหนือธรณีจิตรเมืองนนท์ครับ กระดูกดีกว่าครับการผ่านมวยก็ดีกว่าครับสถิติการชกก็ดีกว่าครับ คู่นี้ผมให้ไปเลยครับเหนือธรณีครับจิตรเมืองนนท์ มาครับมาต่อกันเลยครับคู่ที่3ครับกุมารดอยครับเพชรยินดีครับอะคาเดมี่พบกับแววครับวอวังพรมครับ มาดูทางด้านของกุมารดอยก่อนเลยครับเป็นมวยขวาครับเตะขาต่อยหมัดสาดแข้งหนักๆอาวุธรุนแรงมากครับมีศอกอันตรายครับเป็นทีเด็ดเลยครับ เรียกเขาว่านักชก3แผ่นดินก็ว่าได้ครับ <laughs> สำหรับกุมารดอยนะครับเอามาดูทางด้านของแววมั้งครับ เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมศอกอันตรายเหมือนกันครับ ฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับรวดเร็วออกอาวุธรุนแรงทุกลูกแน่นอนครับสำหรับแววนะครับ มวยซ้ายเจอมวยขวามวยขวาเจอมวยซ้ายเป็นยังไงครับคู่นี้ครับส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบไปที่แววครับวอวังพรมครับ เป็นมวยคิวครับฉลาดครับแก้เกมได้ดีครับผมชอบครับคู่นี้ผมให้ไปเลยครับแวววังพรมครับ เอามาต่อเลยครับคู่ที่4ครับคู่เอกในรายการครับในช่วงที่1นะครับ เพชรวันชัยครับ วอสังประภัยครับพบกับแก้วกังวานครับผิววายโย เอามาดูทางด้านของเพชรวันชัยก่อนเลยครับ มวยฝีมือครบเครื่องครับเตะต่อยแรงครับหลักเหลี่ยมดียัดไส้รุนแรงครับอาวุธคมๆแรงๆครับได้ลุ้นตลอดนะครับสำหรับเพชรวันชัยนะครับ เอามาดูทางด้านของแก้วกังวานมั้งครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครับตั้งรับครับเตะซ้ายต่อยซ้ายไล่แขนสู้พิ้วๆศอกรอสวนตลอดเวลาครับ รวดเร็วครับต้นๆทำได้ดีนะครับแก้วกังวาน ถ้า ภายในยก1ยก2นี่ โอ้ ถ้าเพชรวันชัยแก้ไม่ได้นี่ ผมว่าต้องมาทางแก้วกังวานกันบ้างแล้วครับ เพราะว่าต้นเกมนี่แกทำได้ดีมากครับสำหรับแก้วกังวานครับ แต่ส่วนตัวผมนะครับคู่นี้นะครับ ให้ผมเลือกไปก่อนเลยเนี่ย ส่วนตัวผมชอบไปที่เพชรวันชัยครับ ว.สังข์ประไพครับ ผมทีเด็ดมวยเดือดครับก็ให้พี่ๆน้องๆครับหมัดมวยเลือดนักสู้ครับได้ไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนติคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะเก็บไปพิจารณาแก้ไขไฟต์ต่อไปแมตช์ต่อไปให้กับตัวเองครับขอบคุณครับ